จ้า วันจันทร์สวัสดีวันจันทร์นะคะทุกคน มื้อนี้วันจันทร์เด้อจ้า วันจันทร์ก็ได้เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์จันทร์ทำงานต่อกันสามวันเลยจ้า ไอ้มาเบิ่งเด้อจ้าฟ้าพี่น้อง ฟ้ามันสว่างแล้วเด้อจ้า เพิ่นสว่างแล้ว มันจะเข้าหน้าเอ่อสปริงเด้อจ้า เขาเอิ้นฤดูใบไม้ผลิเด้อจ้า เดี๋ยวมันจะเข้ามา ดอกไม้กำลังจะขึ้น ดอกไม้ประจำประเทศนี่ก็กำลังจะขึ้นเด้อจ้า ขึ้นขึ้นเป็นนอแล้ว สีเขียวแล้ว แต่ยังบ่มีดอก สว่างกันบ่เวลาเดียวกัน ฟ้าสว่างแล้ว เพราะเขาหน้าไอ ฤดูใบไม้ผลิแล้วมันก็จะมาเป็น summer หน้าฮ้อนจังซี่เด้อจ้า ดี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 ใจ เพราะว่ามันบ่มืดบ่มืดแล้วบ่เป็นน้ำแข็ง อันคือที่ผ่านมาเด้อจ้า ที่ถ่ายให้เบิ่งมืดมืดมามืดมืดหนาวก็หนาว มื้อนี้แข็ง เย็น เจ็บ